ฮัลโหลสวัสดีคนด้วยนะคะ วันนี้ก็ มาอยู่กับเราเช่นเคย วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม 360 โมฟิกนิกกี้นิกกี้มหัศจรรย์นะคะ ก็ขอเขียนชื่อคลิปว่า 360 นิกกี้พอนะคะ เพราะมันยาวเกิน โอเค วันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้มาอัดเนาะ แต่ก็เล่นนานแล้ว ที่จริงมันเป็นเกมแต่งตัวที่สวยมากๆเลยอะ แล้วแบบมันไม่ใช่เป็นเกมแต่งตัวธรรมดานะ มันเป็นเกมที่เกี่ยวกับ เราแต่งตัวแล้วเราไปแข่งขันได้อะเออเนาะ อันนี้ห้องปริศนา โห อันนี้รู้สึกว่าเคยได้แล้วนี่ โอ้ สวยนะเนี่ย อันนี้ฟรีนะคะ โอ้ อยากได้มานานมาก อันนี้แต่ว่าอยากได้มานานมาก แต่ก็ยังไม่ได้ซื้อเพราะมันแพงเนาะ อือหือ โอ้ อ่าฮะโอ้ยฟองน้ำน่ารัก อันนี้ไม่ได้ซื้อเลยนะคะ ได้ชุดมาเยอะๆก็คือ ได้ชุดเยอะๆมาก็คือแบบ เปิดห้องปริศนาลึกลับนี่แหละ โอเค วันนี้เราจะมา เดี๋ยวลงชื่อก่อนนะคะ อันนี้คือลงชื่อของฟรีนะคะ กดรับ เราไปลองเปลี่ยนอิสระก่อน โอ้โห ชุดนี้ก็สวยอะเนี่ย โห สวยมาก น่ารักมาก นี่อะไร โห เวอร์วังอลังการมาก ขอแต่งชุดใหม่เลยแล้วกัน นี่ เราจะไม่มีชุดแบบในเซต แต่ว่าเราก็ มีชุดเอาไว้รองรับก็คือชุดนี้ ต้องหูก็มี รองเท้าเขาไม่ใส่ รองเท้า อันนี้คือได้รองเท้ามาจากไปลงชื่อนะ ขอแต่งท้องๆได้ไหม เพราะว่าเรามีสายท้องๆอยู่แล้ว นี่ เสื้อเราก็มีนะ เป็นเสื้อประจำชาติด้วยหรือเปล่า นี่ นี่นะคะ ชุดประจำชาติที่มันเขียนอยู่เนาะ สำหรับเกมนี้นะคะ ก็เราสามารถเนี่ยจะเลือกผมดูได้ตรงนี้กด เลื่อนผม ซึ่งผมได้อันนี้คือเปลี่ยนอิสระนะ อันนี้ก็สวย เครื่องประดับก็จะมีหลายๆอันเลย ก็คือประดับผมเป็นคาดผมที่ติดผมอะไรอย่างนี้ ต่อไปตุ้มหู ขอใส่เป็นสีทอง สร้อยคอประมาณนี้ นี่ก็จะใส่ได้หลายอันอยู่เนาะ แล้วก็ประดับคอเอาไปแล้ว ใส่ข้อมือไม่ใส่ละกัน ประมาณนี้นะคะ แล้วก็สามารถไปประกวดได้ มีการแต่งหน้าด้วยนะคะ แต่ว่าเรามีอันเดียวเพราะว่ายังไม่ถึงระดับสาวน้อยยังเล่นได้ทีเดียวเอง สำหรับเสื้อคลุมก็ มีเยอะมากนะ อันนี้คือซื้อมาด้วยความหัวร้อน เราสามารถกดค้างที่ชุดหรืออะไรก็ได้อะ เพื่อมาดูว่ามันแบบ สมมติเราจะดู ผมอันใหม่อันนี้ นะคะ แล้วก็ค้างไปเลย แล้วมันก็จะมีขึ้นเป็นหัวใจ5ดวง สง่างาม บูทนะคะ คือแบบ ถ้าหัวใจยิ่งเยอะ เราก็จะได้คะแนนเยอะขึ้นนะคะ สำหรับการแข่ง ส่วนอันที่2อันนี้ สายละ โอเค ก็2ดาวนะ เรียบง่ายบริสุทธิ์ สง่างามด้วยเหรอ น่ารัก อันนี้น่ารักมาก หรูหรามาก อันนี้ได้ฟรีจากห้อง อันนี้ได้ฟรีจากห้องไอ้นี่ค่ะ อะไรนะ ห้องปริศนา 5 ดาวเนี่ย 5 ดาวคือเต็มแม็กแล้วนะ หรูหราสง่างาม สวยมาก อันนี้ก็สวย นี่ ใช้เป็นประมาณนี้ เซฟได้ ตรงชุดตรงนี้ ด้านล่าง สีส้มนะคะ ส่วนอันนี้เปลี่ยนเลย อันนี้คือเปลี่ยนส่วนตัวเราไม่ต้องไปแข่งกับใคร เสื้อตัวนี้สวยมาก ไม่ต้องแต่งหน้าเราเป็นยุคมืด <laughs> รองเท้านี้นี่เอามาคู่กับใครดีเนี่ย บนสุดอันที่หนึ่งเนี่ย สีน้ำเงิน สามารถเอาไปชุดประจำตัวแล้วก็เซฟได้ นี่ชุดประจำตัวเราก็จะอยู่ด้านบนมุมซ้ายหรือขวาสักที่นึงนั่นแหละ แล้วก็เพื่อนนะคะ เพื่อนตรงนี้เนาะ ก็อันนี้นะคะคือ คนที่เป็นเพื่อนอีกคนหนึ่งเราเนี่ยแหละค่ะ เขาเปิดช่องด้วยนะคะ ชื่อว่าช่อง Cave Channel เนี่ยแหละมั้งคะ Cave Channel เนาะ ส่งใจไปให้หน่อย ทาง Cave Channel เนี่ย หรือชื่อว่า Cave นะคะ ยังไม่ได้แต่งตัวอะไรเลย โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเนาะ เพราะว่าคลิปนี้น่ะจะยาวเกินไปก็กระไรแล้ว เพราะ 8 นาทีแล้วเนาะ ไปแค่นี้แหละ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปมันลงไม่ได้เนาะ ไปแค่นี้ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ See you again เดี๋ยวเล่นแต่งให้ดูด้วยนะ เข้าไปสักทีสิ เออ บ๊ายบาย